รถแป๊บหนึ่งนะแล้วผมจะมุ่งหน้าไปยังแม่แจ่ม นะฮะดู สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะขึ้นไปเชียงใหม่นะครับระยะทางจากนี้ไปแม่เสลียงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลนะครับแล้วจากแม่เสลียงไปฮอดก็ประมาณเก้าสิบ จากฮอดไปตัวเชียงใหม่ก็ประมาณ ก็หลายกิโลนะครับระยะทางประมาณสี่ร้อยกว่าโล ก็นะฮะดู ทะเลหมอกสวยงามนะฮะทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่ไกลมากนะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูกับตาใกล้ๆมันมันใกล้กว่านะนะครับ ดูในกล้องมันเดี๋ยวจะดูเหมือนแบบไม่ค่อยเห็นนะฮะ ทุกคนดูดิ จากผมเดินทางนะครับเมื่อกี้ ที่ออกมาก็คือที่ ท่าสองยางนะครับแล้วก็ ผมก็ขี่รถนะ ผมก็ขี่รถผ่าน อ่า <coughs> ขี่รถผ่านอำเภอสบเมยนะครับแล้วก็อำเภอแม่เสรียง นะครับตอนนี้ผมอยู่ระหว่างทางที่ผมจะไปทางเชียงใหม่ก็คือระหว่างทางแม่เสรียงไปฮอด นะครับแล้วก็ผมก็ได้แวะร้านกาแฟเมื่อกี้ก็คือ ร้านกาแฟ อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วนะแต่ว่านี่ผมอยู่ระหว่างทางนะเพื่อนๆนะให้ดู นี่ดูข้างล่างดิ ดูสุดยอดมากเลยดูดิ มันเป็นนา เป็นนานะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสะพานที่แบบ ผมว่ามันสุดยอดมากทุกคน นะครับ <coughs> แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกคือผม ผมขี่รถนะขี่มอเตอร์ไซค์จาก ท่าสองยางนะครับขึ้นไปเชียงใหม่ ระยะทางก็ประมาณ ระยะทางประมาณก็ อ่าสี่ร้อยกว่าโลเกือบๆนะครับถ้าเข้าไปในตัวถึงตัวเมืองนะ แต่ที่นี้มันเด็ดก็คือว่าทุกคนดูแม่งเป็นนาแบบสุดยอดอ่ะดูดิ โคตรสวยอ่ะทุกคนดูดิ เนี่ยดูดิ นี่คือแปลงนาที่เรามองจากข้างบนนี่ฝั่งหนึ่งนะครับ <coughs> นี่นะครับดูเป็นห้วย ฝั่งนู้นก็มีนะทุกคนดูดิ แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมว่า มาเรามาทางเดิมดีกว่า นะครับ <coughs> ก็เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็อย่าลืมกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับดู อ่าทุกคนสุดยอดมากอะดูดิ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะเดินทางต่อนะครับจุดหมายผมคือแม่แจ่มนะครับอำเภอแม่แจ่มนะ ก็ตอนนี้เป็นระหว่างทางนะทุกคนดู สุดยอดมากเลยดูดิ โอเคนะครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยนะครับทุกคน เอาละครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็ถึงสวนสนบ่อแก้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบมานะครับ แล้วก็ชอบแวะ ถ่ายรูปกันนะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นแบบ ศูนย์วิจัย สนนะครับ แล้วก็ดูดิ ต้นใหญ่มากแล้วก็สูงมากเลยทุกคนดูนะ อันนี้เพื่อนๆสามารถตามไทม์ไลน์ผมได้เลยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ เราก็จะวิ่ง ตรงเข้ามายังแม่สอดนะ แม่สอดแล้วก็แม่ละมาดเข้าท่าสองยาง ท่าสองยางมาแล้ววิ่งเส้นทางถนนร้อยห้ามา แล้วก็จะมาเจอสบเมย แล้วก็แม่เสลียง แล้วก็ขึ้นมาเลี้ยวขวาตรงแม่เสลียงเลี้ยวขวามายังฮอด นะครับ แล้ว ระหว่างทางเราเราเราก็สามารถเที่ยวได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สวนสนนะทุกคนดู นี่เลยนะดูดิสุดยอดมากอะดูดิ ตรงนี้ผมก็ผ่านผ่านมาบ่อยนะฮะ ก็เลยวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาอีกแล้วก็ให้เพื่อนได้ดูนะครับผม นี่นะฮะตอนนี้ผมก็พักนี่นะฮะตอนนี้ผมก็พักรถแป๊บหนึ่งนะแล้วผมจะมุ่งหน้าไปยังแม่แจ่ม นะฮะดู นี่นะดูครับ สวยมากทุกคนเลย นี่เป็นต้นสนนะครับ พวกนี้มันชอบอากาศแบบ เย็นๆนะทุกคน นี่เลยนะเย็นๆ นะครับ ต้นใหญ่มาก เพราะว่านี่เขาปลูกมานานนะนี่หลายสิบปีนะตรงเนี้ย แบบค่อนข้างสูงใหญ่แล้วก็ข้างล่างก็ มีลงไปได้นะ นี่นะผมขี่คันนี้มาเลยนะ ใจครับใจ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วรู้สึกว่าสนุกดีนะทุกคน มันไม่มันมันไม่ได้ใหญ่แล้วมันไม่ได้แรงมากนะร้อยยี่สิบห้า ดูดิ เนี่ยกระเป๋าไว้หน้านะ นี่นี่ดูนี่ดูนี่มีแก้วด้วยนะ นี่ดูดิ พอดีจะไปฝากพี่เขาที่แม่แจ่มนะแก้วแก้วเป๊กนะ อ่า แล้วก็นี่หมวกกันน็อกของเรานะมี ตัวนี้กล้องตัวนี้ก็คือ Eken นะ Eken รู้สึกว่าจะเป็น เอช เก้า อาร์ อ่าไม่ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ นะครับมันมันจะสั่นมากกว่า GoPro นะแต่ว่า อันนี้ผมก็ใส่ไว้ก่อนนะครับบันทึกเป็นเป็นเป็นครั้งคราวนะ ดูนะดู อ้าว โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะเดินทางต่อนะเพื่อนๆนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่แม่แจ่มนะฮะโอเคนะครับไปกันเลย โอ้โห โอ้ โอ้โห เอาละครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับเนาะมาถึงที่แม่แจ่มแล้วนะครับ จุดที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นโรงเรียนอ่า เป็นโรงเรียนสมเด็จย่านะครับ ซึ่งในอยู่ในส่วนของมสวนะครับ โอเคฮะ ถึงแล้วนะครับ แม่แจ่ม นะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เป็น อี พี มันจะเป็น อี พี ต่อจากนี้นะครับ ว่าผมจะ ทำอะไรนะครับ โอเค อย่าลืมติดตามผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ